อย่าบอกนะว่าฉันนอนกับเจ้านายตัวเอง ไม่น่าเลยยายเอฟเอ้ย เรื่องเมื่อคืนฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เรื่องนี้เธอต้องรับผิดชอบ
นี่ฉันเป็นแค่เลขานะ จะมีปัญญาที่ไหนมารับผิดชอบ
เธอก็จ่ายค่าเสียหายมาสิบล้าน
คนที่เสียหายต้องเป็นฉันสิ มีที่ไหนอ่ะให้ผู้หญิงจ่ายค่าเสียหายให้ผู้ชาย
เธอเป็นคนเริ่มก่อนนะ
แต่ฉันเมานี่คะ
คนนี้เหรอคะ เลขาโดน่ะ
อย่าบอกนะ ตามมาเป็นขี้ข้าอีกอะ
ฉันอยากจะรู้จักซะแล้วสิ
อย่าบอกนะว่าฉันนอนกับเจ้านายตัวเอง ไม่น่าเลยยายเอฟเอ้ย
นี่บิ๊ก บิ๊กต้องไปบอกเลิกยายเอฟได้แล้วนะ
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ บิ๊กจะรีบบอกมาเลย
ไม่ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้หรอก ฉันอยู่นี่ละ
มาก็ดีเลยเอฟ หวังว่า คงไม่ต้องให้บิ๊กพูดหลายรอบนะ
ฉันว่าแล้ว ว่าสองคนนั้นต้องมีอะไรกันจริง
ฉันไม่คิดเลยอะว่าพวกนั้นจะทำกับฉันแบบเนี้ย
ๆไม่เป็นไรนะแก ผู้ชายมีตั้งเยอะตั้งแยะปล่อยคนเลวๆไปเถอะ บอสอุตส่าห์ใจดีพาเรามาพูลวิลล่าแบบเนี้ยอย่าเศร้าเลย
ฉันขอตัวขึ้นไปนอนก่อนดีกว่า ฉันไม่ไหวแล้วอะ
งั้นแกขึ้นไปก่อนเลย เออ ฉันมีของขวัญให้แกด้วยนะ รับรองว่าแกต้องชอบ โอ้
เอ้ยไหว
ไหวปะเนี่ย
อืม
แน่นะ
เออ
ฉันมีของขวัญให้แกด้วยนะ รับรองว่าแกต้องชอบ
เมื่อคืนเขาคงไม่รู้หรอกว่าเป็นเรา เราต้องรีบหนีออกจากห้อง แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จะไปไหน
เออ บอสคะ คือเรื่องเมื่อคืนฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ
เอางี้นะคะ เรื่องเมื่อคืนเนี่ยคิดซะว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันสัญญาค่ะว่าฉันจะไม่บอกใคร
เธอเห็นฉันเป็นของเล่นของเธองั้นเหรอ เรื่องนี้เธอต้องรับผิดชอบ
บอสจะให้ฉันรับผิดชอบอะไรล่ะคะ นี่ฉันเป็นแค่เลขานะ จะมีปัญญาที่ไหนมารับผิดชอบ
เธอต้องแต่งงานกับฉัน
อะไรนะ แต่งงาน
ถ้าไม่แต่ง เธอก็จ่ายค่าเสียหายมาสิบล้าน แต่ถ้าแต่ง เธอเอาไปยี่สิบล้าน
อะไรกันอะคนที่เสียหายต้องเป็นฉันสิ มีที่ไหนอะให้ผู้หญิงจ่ายค่าเสียหายให้ผู้ชาย
เธอเป็นคนเริ่มก่อนนะ
แต่ฉันเมานี่คะ
ยี่สิบล้านไม่เอาใช่ไหม
เอาไงดีวะ ตั้งยี่สิบล้าน เอาก็เอาวะ เอาค่ะ
งั้นพรุ่งนี้ไปจดทะเบียน
บอสคะ แต่ว่าเรื่องจดทะเบียนเนี่ย บอสจะบอกใครได้ไหมคะ
ได้สิ
อ้าว ยายเอฟ นี่แกไปนอนไหนมา บอกมาซะดีๆนะ
ฉันเข้าห้องผิด ไปเข้าห้องบอสนะสิ แล้ว ฉันก็เผลอมีอะไรกับบอสด้วยอ่ะ
ฮะ เผลอไม่เลยกับบอสเหรอ อือหือยายเอฟ เรื่องใหญ่แล้วนะเนี่ย นี่ถ้าแฟนบอสที่อยู่ต่างประเทศรู้ แกเละแน่
นี่บอสมีแฟนแล้วเหรอ
ทั้งบริษัทเขาลือกันให้แซ่ด ว่าแฟนบอสอยู่ต่างประเทศ ทั้งสวย รวย ชาติตระกูลดี อย่างเราอะที่ยังไม่ติดหรอก
มีแฟนแล้วทำไมต้องให้เราแต่งงานด้วยนะ บอสต้องการอะไรกันแน่อะ
เดี๋ยวเย็นนี้คุณต้องเตรียมตัวด้วยนะ เพราะผมจะไปงานเลี้ยงต้อนรับคุณจ่าที่กลับมาจากต่างประเทศ
ที่แท้ก็จะไปต้อนรับแฟนตัวเองกลับมานี่เองอะ ทำไมต้องให้ฉันไปด้วยอะ
ไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้นแหละ ถ้าผมสั่งคุณก็ต้องไป
บอสรู้ได้ไงคะว่าฉันสงสัย
ตามนี้นะ
สวยนะป๊อปเนาะ
สายโอ๊ยเธอไปอยู่ต่างประเทศตั้งนานคิดถึงมากๆเลยอะ
คิดถึงเหมือนกัน
อ๋อนี่ ฉันลืมแนะนำเลย นี่บิ๊กแฟนฉันเจ้าของบริษัทที่ร่วมลงทุนกับบอสโดไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจ๋ายนี่ทั้งสวยและก็รวยมากเลยนะครับ บอสโดก็หล่อ ทั้งสองคนเนี่ยเหมาะสมกันจริงๆครับ
แหม ปากหวานแบบนี้นี่เอง ถึงว่าโดถึงได้ลงทุนกับบริษัทของคุณน่ะ
นี่ว่าแต่ เธอไม่ได้มาพร้อมกับบอสโดเหรอ
ไม่ได้มาพร้อมกันหรอก พอดีฉันมาก่อนน่ะ โดคงติดธุระนิดหน่อย แต่เดี๋ยวก็คงตามมาจ้ะ
นั่นแฟนเก่าบิ๊กนี่ มาทำไมอ่ะ
อ๋อ ก็ยายเอฟเขาเป็นเลขาบอสโดอ่ะ จะมีอะไร ก็คงจะตามมารับใช้นั่นแหละ
คนนี้เหรอคะ เลขาโดน่ะ
ใช่ เนี่ย ตามติดบอสตลอดเลยเนาะ
ฉันอยากจะรู้จักซะแล้วสิ
งั้นเราไปทักทายกันหน่อยไหมคะ
ไปครับ
อ้าว เอฟ มาด้วยเหรอ
พอดีว่าบอสโดให้ฉันมาน่ะ
อย่าบอกนะ ตามมาเป็นขี้ข้าอีกอะ <laughs> ป๊อป เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมานะครับ
เธอคงยังไม่รู้จักแฟนของบอสโดสินะ นี่ คุณหนูจ๋าย สวัสดีสิ เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ย เธอก็ต้องมาคอยตามรับใช้แฟนของบอสเขาด้วยนะ
สวัสดีค่ะคุณจ๋าย
เธอเป็นเลขาของโดเหรอ ฉันขอสั่งเธอในฐานะแฟนของโดแล้วกัน ให้เธอเนี่ยไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารให้แขก ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อย ไม่ใช่มากินของฟรี
ไป
เข้าข้างในดีกว่าจ้ะไป
นะ
เครื่องดื่มได้แล้วค่ะ
หยุดนะ ทำอะไรอะจ๋าย
โด เข้ามาช่วยมันทำไมอ่ะ มันก็เป็นแค่เลขาไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ บอสโด จะให้มันยืนเกะกะไม่ทำอะไรแบบนี้เหรอคะ ไม่มีประโยชน์เลย
เอฟไม่ใช่เลขา แต่เป็นภรรยาของผม
หมายความว่ายังไงคะ แล้วจ่ายล่ะ
คุณบอกเลิกผมไปนานแล้วนี่ ที่ไปคบกับฝรั่งอะจำไม่ได้เหรอ
แต่จ่ายเลิกกับเขาไปแล้ว เรากลับมาคบกันนะคะโด
คงไม่ได้หรอกจ๋าย ผมมาที่นี่ ก็แค่จะมาแสดงความยินดีที่คุณกลับมา แล้วก็จะมาประกาศให้ทุกคนได้รู้ ว่าเอฟคือภรรยาของผม ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าใคร ก็ไม่มีสิทธิ์มาสั่งอะไรทั้งนั้น นอกจากผม
ดูมันสิ ดูมันทำหน้าเยาะเย้ยฉัน